เข้าสู่ EP ที่ 2สำหรับคนราศีกันในการทำนายไพ่จาก 7 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกาในเรื่องของความรักจนถึงความสิ้นเนื้อประดาตัวขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์แล้วก็หัวใจกดไลค์กดติดตามกันไปเรื่อยๆสิ่งดีๆจะมีอยู่ที่มหาเทพทำนายหลายๆท่านบอกว่าหมอดูคู่กับหมอเดาว่างั้นอาจารย์ว่าไม่จริงครับ การเดาคือการพูดแบบไม่มีเหตุผลไม่มีหลักการไม่มีอะไรมาอ้างอิงเลยก็คือพูดไปเรื่อยแต่การทำนายของครูบาอาจารย์หลายๆท่านท่านใช้ดวงดาวท่านใช้ตัวเลขท่านใช้ศาสตร์ที่เรียนมาหรือการเปิดไพ่อ่านไพ่มาอย่างนี้ไพ่ออกมาอย่างนี้ก็อ่านตามนั้นเรานั่นแหละครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใครมีพลังบวกใครมีความคิดที่ดีๆโดยไม่มีนิวรณ์สิ่งดีๆก็จะดึงดูดมาหาเราส่วนใครคิดลบคิดอคติแบบมีนิวรณ์ติด ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับเราต้องใช้หลักของโยนิโสมนสิการด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาราศีกันเริ่มเลยตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกาโอมสิโรเมพุทธเทวันจากเมธนพระเดชสระภมเทวตามาทิโยปรมิตาปุชิตวาปการวันตาปการาเควทุมหิเคเตพิธีปูชากัจฉาปสะเทวมนุษสานังอัญชริยะจะนมัสสิวารายะขอองค์พ่อพระพิฆเนศจงโปรดทำนายในเรื่องของความรักความผิดหวังโชคหน้าที่การงานลาภและความสิ้นเนื้อประดาตัวรวมทั้งบทสรุปด้วย ใบแรกเลยนะครับ ตั้งจิตตั้งใจส่งพลังดีๆให้องค์พ่อพระพิฆเนศได้ทำนายในเรื่องของความรัก บอกแล้วว่าคนที่มีพลังบวก คนที่มีพลังบวกเป็นผู้มีบุญสั่งสมสง่าทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมประสบความสำเร็จหนักแน่นเพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นคู่เราเป็นคู่คิดเราเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรไม่จำเป็นต้องเป็นคู่ชายหญิงนะครับ โลกนี้ตอนนี้เรามันเปิดกว้างมากๆใครก็ได้ที่เป็นคู่คิดของเราหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องเจ้านาย หรือครอบครัวหรือคนอะไรก็ได้ที่มอบความรักให้แก่กันและกันเพราะฉะนั้นความรักของท่านตอนนี้ หรือสิ่งดีๆตอนนี้กำลังเบ่งบานครับ ถ้ายังไม่เจอได้เจอแน่ๆโดยเฉพาะผู้ที่มีบุญสั่งสมต้องบอกก่อนนะครับว่าคือคนที่รู้จักธรรมะธรรมโมรู้จักคุณงามความดีไม่ทะเลถลายไม่เหลวแหลกความรักของท่าน จะเป็นรักที่สว่างไสวสดใสมากๆเพราะฉะนั้นไพ่นี้ถือว่าดีนะครับต่อไปใบที่สองคือเรื่องของ ความผิดหวัง มีรักเราต้องมีทุกข์แต่ทุกข์นี้ไม่ใช่เลยถ้ามีรักมีทุกข์เราจะมีรักทำไมใช่ไหมครับแต่ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามแน่ๆ ความผิดหวัง ความผิดหวังไม่มีครับแต่จะมีเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกันการไม่พูดคุยกัน อะไรนิดอะไรหน่อยคือไม่หนักไม่หนาเทวดา ยังอยู่บนควายควายนี่ความหนักใช่ไหมครับความรุนแรงแต่เทวดาท่านยังมาขี่อยู่ ท่านยังมาขี่อยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็สีก็คือสีเป็นพลังบวกอยู่เพราะฉะนั้นจะหนักเรื่องของอารมณ์แค่นั้นแหละ ต้องจูนอารมณ์กันให้ได้นะครับความผิดหวังก็จะไม่มีแต่ถ้าต่างคนต่างดื้อยกตัวอย่างถ้าต่างคนต่างเงียบหรือต่างคนต่างศาสตร์เข้าหากันคือไฟกับไฟเข้าหากันหรือน้ำกับน้ำคือนิ่งเข้าหากันไม่มีความสมดุลรับรองความผิดหวังย่อมมาเยือนท่านแน่นอนครับ ต่อไปเรื่องของโชค เอาดีๆนะโชคโชคโชค สารติสารติสารติโอมสีคเนสายนะมหาโอมสีคเนสายนะมหาโอมสีคเนสายนะมหา อ๋อกล้องหลอดขออภัยครับ โชค <laughs> ดูครับมีคำนี้ไหมนี่ดู โชคลาภ จบละ เมื่อกี้เทวดาขี่ควายยังว่าหนักอันนี้ เทวดาท่านขี่ช้าง แล้วก็ มีอะไรมาบังคับด้วยเพราะฉะนั้น โชคจะอยู่ที่ทางไกลโชคอยู่ที่การเจรจาถ้านิ่งเงียบยกตัวอย่างขายของออนไลน์ยกตัวอย่างโทรศัพท์ยกตัวอย่างในการพูดยกตัวอย่างในการ present รับรองว่าท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนแล้วก็มีโชคด้วยโชคแค่น้ำนี่ว่าสุดยอดแล้วแต่อันนี้คือน้ำในมหาสมุทร ก็ขอแสดงความยินดีกับราศีกันในเรื่องของโชคด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับยังมีปีอยู่นะครับวันที่เกิดอีกเดือนจะต้องมาประกอบกันอันนี้แค่ราศีเฉยๆแต่แค่ราศีนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับ คนราศีกันด้วยพลังบวกมาบวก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 ต่อไปงาน ใครมีงานอยู่ใครกำลังอยากจะก้าวหน้าหรือใครมีปัญหาขอองค์พ่อจงทำนาย โอ้ย เครียดอยู่นะครับเรื่องงาน จะเอายังไงดีเรื่องงานเนี่ย เรื่องงานดาวเสาร์เนี่ยจุดเด่นก็คือท่านขยันท่านเก่ง มีผู้ใหญ่เอ็นดู มีผู้ใหญ่เห็นผลงานของท่านแต่ในขณะเดียวกัน พอผู้ใหญ่เห็นแล้วปั๊บเนี่ย ทำไม ไอ้พวกคนรอบข้างเนี่ย หน้าไหว้หลังหลอกปากมาใส่น้ำใจเชือดคอพวกแทงข้างหลังพวกหมารอบกัดให้ระวังก็ช่างมันไปขอให้ผู้ใหญ่เอ็นดูแล้วก็เกิดความเครียดนั่นเองไฟครับ มีไฟด้วยไฟสุมขอนแต่อาจารย์ก็บอกตลอดเลยว่าไฟมันมีอยู่สองอย่างก็คือความร้อนเพลิงเผาไหม้กับอีกครั้งขวาทางหนึ่งคือแสงสว่าง เลือกเอาครับก็เราก็ต้องเอาแสงสว่างใช่ไหมครับเทวดาขี่หลังเสือก็แสดงว่า คือเหนื่อย กว่าจะบังคับได้กว่าจะประสบความสำเร็จได้แต่ความพยายามไม่เคยทรยศใครจำคำนี้ไว้ครับต่อไป6 นาทีแล้วต่อไป เดี๋ยวนะหน้าที่การงานต่อไปลาภลอยของฟรีของฟุก คนมาสัตว์มาสิ่งของมาทรัพย์สินที่เป็นรูปธรรมเป็นอสังหาจงมา จบไหมครับ ทั้งโชค ทั้งลาภ ราศีกันย์ขอแสดงความยินดีด้วย ใบนี้อาจารย์ไม่ต้องพูดนะครับ คือต้นโพครับ เพียงแต่ตัวท่านนี่แหละจะทำหรือเปล่ามีบุญหรือเปล่ามีสร้างบารมีหรือเปล่าและลาภสิ่งของคนสัตว์สิ่งของลาภสักการะ คนจะเอ็นดูคนจะให้อย่างเสน่หาก็ขึ้นอยู่กับท่านที่ได้ทำมาแต่ชาติก่อนหรืออดีตก่อนครั้งก่อนกรรมตอนนี้นะ 5G แค่อดีตก็ได้ ก็ดินดีด้วยนะครับลาภมีทีนี้พอมีลาภมีของมีอะไรเยอะแยะดูซิว่ามันจะหมดตัวไหมจับดีๆนะขอองค์พ่อองค์พ่อ ดีมาตลอดแล้วยกเว้นเรื่องงานที่เหนื่อยเหนื่อยการทำงานมันก็เหนื่อยแหละครับมันก็ต้องมีปัญหาแต่ปัญหาก็ต้องแก้แก้ยังไงแก้ก็ด้วยปัญญาครับความสิ้นเนื้อประดาตัวปิ้ง ชูชกเข้าไปอีก ชูชกถามว่าสิ้นเนื้อประดาตัวไหมครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของทรัพย์สิน ไม่ครับเพราะชูชกเดี๋ยวเป็นคนที่ตนี ใช่ไหมครับ แต่ระวังนะครับการตนีมากๆละโมบโลภมากโดยไม่มีการให้เลย สินทรัพย์ยังอยู่แต่ชีวิตเราจะอยู่ไหมท้องแตกตายนะครับเพราะฉะนั้น คุณงามความดีที่เอาไปได้นะคือตอนที่เราตายนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นทรัพย์สินก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นก็ บางทีของนอกกายก็ต้องมีแบ่งบ้างรักษาคุณงามความดีให้เขาแซ่ซองสรรเสริญดีกว่ามาสาปส่งตอนที่เราตาย เพราะฉะนั้นชีวิตและความดีจะพกพาเราพกติดตัวเราไปจนถึงนู่นอนาคตการแล้วก็ ในชีวิตข้างหน้าใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับชูชกก็คือความสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบทสรุปก็คือเดี๋ยวจะสรุปให้อีก EP หนึ่งนะครับอีกเพจหนึ่งก็แล้วกันเพราะตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาเยอะแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามในราศีกันย์ส่วนราศีไหนอยากจะให้ทำนายก็รบกวนด้วยนะครับว่าเขียนคอมเมนต์มาขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยปลอดภัยมีลาภทุกทุกท่าน